เราจะพาไปดูวิธีการตั้งค่ากันค่ะสำหรับการจัดการค่าขนส่งนะคะ ว่าเราจะต้องตั้งค่ากันอย่างไรนะคะ ใน Line OA หรือว่า Line My Shop ของเรานะคะ นี่เลยอันดับแรกค่ะ เข้าไปที่ oaplus.line.biz ก่อนนะคะ เพื่อจะเข้าบัญชีร้านตัว Line My Shop ของเราค่ะ แล้วไปที่คำว่า e-commerce ค่ะ หัวข้อด้านล่างค่ะ ตั้งค่าร้านค้า พอตั้งค่าร้านค้าค่ะ ไปที่หมวดด้านขวามือนะคะ ที่เป็นรูปรถแบบนี้ค่ะ ตั้งค่าการจัดส่งสินค้าค่ะ ถ้าเป็นในลักษณะที่เป็นคอร์สออนไลน์เอจะตั้งชื่อว่าฟรีนะคะ ซึ่งให้เลือกค่ะข้อมูลเป็นอื่นๆค่ะ แล้วพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะคะว่าฟรี ซึ่งจะเหมาะสำหรับทำคอร์สออนไลน์แล้วก็สั่งหนังสือนะคะ ซึ่งหนังสือของเอสค่ะ ไม่ได้คิดค่าจัดส่งเพิ่ม เราก็จะเขียนไปเลยว่าสำหรับคอร์สออนไลน์แล้วก็สั่งหนังสือค่ะ ค่าจัดส่งตรงนี้เราก็จะใส่เป็น0นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็กดบันทึก ซึ่งใน Line OA เองเขาก็มีเก็บเงินปลายทางเช่นเดียวกันนะคะ แต่คอร์สออนไลน์เราก็จะเป็นฟรีนะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าในกรณีที่เราเป็นส่งสินค้าค่ะ มีค่าจัดส่งนะคะ เราก็เลือกบริษัทค่ะ ที่เราใช้บริการอยู่นะคะ เขาก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วค่ะ มันจะขึ้นอัตโนมัติค่ะ อย่างนี้เป็นไปรษณีย์ไทย เราก็บอกว่าสำหรับสั่งสินค้าอื่นๆ ยกเว้นหนังสือและคอร์สออนไลน์นะคะ ฟรีค่าจัดส่ง สุดท้ายตรงนี้ค่ะ ถ้าค่าจัดส่งสินค้าของเรามีมูลค่าเท่าไหร่ เราอาจจะเลือกเป็นค่าจัดส่งแบบคงที่นะคะ ก็ระบุไปเลยค่ะ 50 บาท แต่ถ้าคนไหนแบบว่าต้องคิดตาม rate น้ำหนักนะคะ เราก็กดตรงคำสั่งนี้นะคะ แล้วก็ตั้งค่าค่ะ เพียงเท่านี้เราก็กดบันทึกเราก็จะเสร็จแล้วค่ะ แล้วเวลาที่ลูกค้าสั่งสินค้านะคะ เขาก็จะเห็นค่ะตรงนี้ เพราะเรากดให้เป็นแสดงไว้ ลูกค้าเขาก็จะเห็นข้อมูลการจัดส่งนะคะ ว่าเขาต้องเลือกระหว่างฟรีหรือเลือกเป็นค่าจัดส่งนะคะ ตามที่เราระบุค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการตั้งค่าการจัดส่งสินค้าบน Line My Shop นั่นเองนะคะ
ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมการใช้งาน Line My Shop เพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจ สามารถสั่งซื้อหนังสือได้ที่ร้าน C1 ใกล้บ้านคุณค่ะ